เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้นะครับสดได้ผ่อนได้ครับ เป็น Honda Accord ครับ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ สีน้ำตาล จดปี สองห้าสามเก้า ครับ รถมือเดียวด้วยครับ รถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเป็นผู้หญิงใช้ครับ ก็ขี่ไม่โลครับ เดิมๆ สภาพแบบนี้ก็ถือว่าหายากเลยครับ รถไม่เคยแก๊สครับ แอร์เย็นช่วงล่างแน่น โดยรวมถือว่าพร้อมใช้งานครับ สดได้ผ่อนได้ด้วย ติดแบล็คลิสต์ก็ผ่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นานๆจะมีมาให้เลือกกันสักทีนะครับ รถมือสองหลักหมื่นที่สามารถผ่อนได้เนี่ยนะครับ แล้วเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ สีสันเงางามรอบคันครับคันนี้โดยรวมแล้วเดิมๆ ขายนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กรณีเงินผ่อนนะครับ ถ้าเงินสดก็ลดได้ครับ เงินสด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง เงินผ่อน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดหมื่น นะครับ เงินผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดหมื่น ก็คือที่เหลือก็คือเป็นเงินดาวน์นะครับ แต่ถ้าผู้ซื้อติดแบ็คลิสต์นะครับ ติดแบ็คลิสต์ก็ยังสามารถจัดได้นะครับ แต่จัดได้ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ ที่เหลือก็เป็นเงินดาวน์นะครับ ราคาผ่อนถูกกว่ามอไซค์แน่นอนนะครับ มีให้เลือกกันหลายเดือนนะครับ ก็มีตั้งแต่ถึง หกสิบ งวดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีถึง หกสิบ งวด ยังไงก็ติดต่อสอบถามเจ้าของดูอีกทีนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ ตอนนี้ก็ภายในห้องโดยสารครับ ดูสะอาดตานะครับ เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาดครับ โดยรวมแล้วเดิมๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ